ถึงแล้ว สองวัน ไป ด้วยนะ รถติด
ทุกคนพร้อมแล้วที่จะเดินทางไปญี่ปุ่น วันนี้เราขึ้นประตู อี สิบ
หนึ่งสอง ออมเดินมาข้างหน้า
โอ้ยถอยถอย
ไปไหนครับ รอไปไหน
ไปนามีรู
โอ้
มีรู มีรู
Attention please. Malaysia Airlines is paging passenger.
รอให้เขาเรียกก่อน
เรามาถึงประตูแล้ว อี สาม
ไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ กลัว
อีสามครับ หกโมงห้าสิบ
ไป
ตอนนี้ตีห้าสี่สิบเอง
ไปได้
กำลังพาทุกคนไปขึ้นเครื่องบินครับ
อ่า
อันนี้นี่
ถึงที่เครื่องบินแล้ว
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะฝั่งนี้เลยค่ะ เอฝั่งนี้เลยค่ะ
Good morning, welcome aboard.
皆様、離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。Ladies and gentlemen, we are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you. ท่านผู้โดยสารคะ ขณะนี้เราพร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง กรุณาตรวจสอบเข็มขัดที่นั่งของท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมคะ กินได้ยัง
เอากระเป๋าไว้ข้างบน
กินเลย
พี่แอร์เอาการ์ดโปเกมอนรุ่นใหม่มาให้ออโต้
มิมิ
เราไปกินสัมชะญี่ปุ่นร้อน ญี่ปุ่นยังมีทะเลเหรอ
เขาไม่เอาเขามีคนกด
เครื่องบินกำลังลดระดับลง
โอ้โหสวยมาก
สวยมากมากไม่มีแสงแดดแล้วด้วย
โอ้เดินยาวมาก
ทำไมมีแต่ต้นไม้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 ไม่ไม่มีทะเลอ่ะ
นี่ไงทะเล
เออ อีกนู่นญี่ปุ่นทะเล
เครื่องบินกำลังจะลงแล้ว
จ้าจ้า
มาถึงแล้วครับ อ่า เมื่อกี้เรามาเครื่องบินลำนี้นะครับ อะไรนะ
กุชชี่
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ Welcome to Japan เด็กๆหันหน้ากลับมาได้ครับ เมื่อกี้เรามาซื้อตั๋วรถบัสลิมูซีน ที่ป้ายสีส้มเห็นไหมฮะ Airport Limousine Bus เราได้รอบต่อไปก็คือสี่โมงครึ่ง รถจะไปส่งที่โรงแรมเลย เดี๋ยวออกไปขึ้นชานชาลาที่สิบ แล้วเราก็แวะมาซื้อบัตรตั๋วรถไฟของรถไฟใต้ดินเมโทรที่เนี่ยป้ายสีขาวๆเนี่ย เคเซบัส ออโต้ได้ซื้อขนมคนเดียวนะครับ เดินไปซื้อเอง พี่ออมกับแม่ก็เดินไปซื้อไส้กรอกมากิน ของป้าได้อะไรมาบ้าง น้ำชา เรารอขึ้นรถบัสเราก็เลยมากินข้าวกันก่อน กินอันนี้กินอะไรนะ ออโต้กินไหมลูก กินไหมครับ สู้ๆนะ เรามายืนรอรถ อีกสามนาทีเราจะได้ไปแล้ว รอบสี่โมงครึ่ง ใช่ เดี๋ยวเราจะมาละ มาแล้ว ขึ้นรถครับ โฟ
はい、 one, two, three, four。はい、ありがとうございます。はい、乗車券失礼いたします。
รถรถทัวร์ออกจากสนามบินแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โรงแรมอีกสองชั่วโมง
ออมมี่บอกว่าเมื่อกี้เราออกมาเขาทำไมต้องโค้ง
ต้องโค้งทุกคนแหละ
ถึงแล้วเหรอ อ๋อถึงแล้วเหรอ
รถไฟมาแล้ว รถไฟแซงเราไปแล้ว
เร็วๆมันทางยาว ก็ยาว
แซงรถไฟ
แซงรถไฟแล้ว
แซงเลยบ๊ายบาย
อ้าวยังไม่เสียวเหรอคนสร้าง อ้าวยังไม่เสียวเหรอ
เรื่อง
ไม่ต้องจำไอ้จุด
เราออกจากอีกโรงแรมเดินข้ามถนนมากำลังจะพาเด็กๆไปกินข้าว
เดียวเลย ซื้อของเล่นเดียว
ตอนนี้ออโต้เขาก็กำลังใช้ความคิด ว่า เราจะเลือกกอไก่หรือขอไข่ดี เลือกอะไรเนี่ยฮะ อยู่เลือกอะไร อยู่เลือกโอไทคิวอีกแล้วเหรอ เหรอ อยู่ชอบเหรอ
No, you cannot buy.
อ๋ อ คนนี้ก็กำลังใช้ความคิดอยู่เหมือนกัน
คิดไม่ออก
คิดได้อะไรบ้างครับ
ไม่ คน
พี่ออมเลือกอะไรได้ครับ
ตู้เย็นอย่างเดียวแค่ป้อนคนนะ
ไหนขอดูหน่อยสิครับ เอาอีกสิครับ มันจะได้มีเพื่อนเล่นด้วยกันครับ
โอ้
ไม่มีมันเหลือก่อน
ออโต้จ่ายตังค์ด้วยครับ
ไหนดูก่อนว่าเท่าไหร่ นี่ไง
ออโต้กับออมมี่แวะมาซื้อบัตรรถไฟนะครับ มีพิมพ์ชื่อไว้ด้วยไหนขอดูรูปหน่อยสิ อันนี้ชื่ออริญญา คนนี้ชื่ออะไรครับ
ขาวิน
ทาวิน อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาขึ้นรถไฟกันนะครับ
เราหนาวมาก
เมื่อกี้เราไปเดิน
ซื้อของ
ไปเซบูซื้อของเล่น เดินทะลุห้างเมโทรนี้ไป
หนาวสุดๆเลย
ฮะ
หนาวสุดๆหนาว โอ้หิมะลงมาแล้ว หนาวที่สุดในโลก เกมโตเริ่มแข็ง
นี่เราพักที่ไหนนะครับ ชี้ไปสิ โรงแรมอยู่ไหนครับ โรงแรมชี้มั่วครับ ออมมี่ โรงแรมอยู่ฝั่งนี้ครับ
นี่ครับ
ใช่แล้ว ไป เราไปรอไฟแดงกัน
ไปกัน อยากรู้ว่าเป็น
วันนี้วันที่สามตุลาจะไปกินข้าว แล้วก็จะไป อะไรนะเซนิโอ สนุกไหมคะ เย็นไหมคะ
หนาวไม่เย็น
แวะมาทานข้าวเช้ากัน ออมมี่สั่งชุดไหนนะคะ ชุดที่สี่ โอ้โห น่ากินไหมคะ น่ากิน แล้วออโต้สั่งชุดไหนคะ
เอามี่เขาจะเก็บนี้
อาหารมาแล้วครับ พี่ออมกินอะไรคะ เราเข้ามาใน เจ อาร์ แล้ว เดี๋ยวเราจะไปชานชาลาที่หนึ่งถึงสี่เห็นไหมฮะ ไซเคียวไลน์ ไปลงชินจูกุ ไป เราจะไปเบอร์หนึ่ง เอามีดลงเดินเลยลูก
สีดำลูกไป
ตอนนี้นั่งอยู่ในรถไฟ เค โอ กำลังจะไป ที่ เค โอ ทามาเซ็นเตอร์ ไปซานริโอพูโรแลนด์ เด็กๆก็กำลัง
อย่า
มีความสุขกับการเดินทาง รถไฟมาจอดแล้วที่ทามาเซ็นเตอร์ ตอนนี้เรากำลังจะเข็นเด็กๆไปเดินไปกันต่อ เอามีดไป
อ้าวทำไมอ่ะ ทำอะไรกัน
ไปแฝดสองคนไปเที่ยว
เจอ
บาย เข้าไปโต๊ะ
ลงลิฟต์เหรอ
ดาว ลิฟต์มาแล้ว
Oh yes, that's
กำลังเดินไปไหนจ้า
คิตตี้ไปหาคิตตี้
โอ้โห
มาไว้
นั่งสองคนเลยอะนะ
ไปไกล
ไปก่อนนะ
มาทำอะไรที่นี่คะ ปราสาทอะไร คิตตี้
เอ๊ะมาถ่ายพร้อมกันทุกคนเลยดีกว่า
เออ
ไป ไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วโต้เมื่อยเหรอครับ
โต้อย่าไปเอาเอาจับให้หน่อยครับ
ไม่ใช่เขาเอาขาเขี่ยเองไม่ใช่ว่ารถไหล
เด็กๆได้ผ่านเข้ามาแล้วครับ เราไปไหนกันต่อครับ เราไปข้างล่างเหรอครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปกันนะครับ
มีจ๊ะ <laughs> โอ้โห สวยไหม
なんでどうしてお祝いの歌を歌うのかって？そりゃな。
นานไหมจะแสดง
ตี
อ๋อ ten thirty ครับ
皆さん、ハッピーバースデー。私はハッピー国のピッパー姫でございます。ここハッピー国では毎日お誕生日のお祝いをしてございますの。だからご挨拶はいつでもハッピーバースデーでございます。よろしいですわね。それでは皆さんでご挨拶しましょう。皆さん、ハッピーバースデー。さん、はい。皆様、顔が怖いでございますか？もっと笑顔でご挨拶しましょう。いきますわよ。さん、はい。まあ、素敵な笑顔でございますわ。そしたら今度はもっと大きな声でご挨拶しましょう。いきますわよ。さん、はい。ハッピーバースデー。今日の皆さん、ノリがよろしいでございますわ。ハッピー国入国審査終了でございます。もちろん皆さん合格ですわ。改めまして皆さん、ようこそハッピー国へ。毎日お誕生日のお祝いをしているハッピー国では、バースデーゲストの皆さんは大事な大事なお客様なんですのよ。だってバースデーゲストがいなかったらお誕生日のお祝いができないんですものね。そんなことになったらピパー姫困っちゃう。石石石あ石あらら、失笑。でもでもでもでございます。今日はこんなにバースデーゲストがいらっしゃって、ピパー姫感激でございます。とっても嬉しいので、今日はここでハッピー国が招待した特別ゲストをご紹介。メルちゃんはメッセンジャーなんです。今日はみんなにお祝いのバースデーカードを届けてくれました。代表してピッパー姫が受け取りたいと思います。さあメルちゃん、どうぞどうぞ。ステージの挨拶だって。さあ、どんなお手紙かしらね。メルちゃん、どうもありがとう。今日はよろしくね。メルちゃんにもう一度大きな拍手。さあ続いてはお昼寝とお散歩が大好き、そして今年のキャラクター大賞見事だいいちい、ポムポムプリン。プリンくんに大きな拍手。プリンくんもあらら素敵な一体くん。プリンくんも今日はよろしくね。さあそして最後はみんなと同じじゅうがつがお誕生日。素直じゃなくてやんちゃだけど意外とピュアなところもあるんです。クロミちゃん、クロミちゃんに大きな拍手。さあさあさあ、クロミちゃん、クロミちゃん、そしてじゅうがつ生まれの皆さん、メッセンジャーのメルちゃんがこのバースデーカードを届けてくれました。ここで読みたいと思います。じゅうがつ生まれの皆さん、お誕生日おめでとう。素敵な一年になりますようにですって。かわいいですわね。さあじゅうがつ生まれの皆さん、改めておめでとうございます。さあさんにんとも今日はよろしくでございますわ。これで全員揃いましたよね。いよいよパーティーのスタートでございますわ。今月じゅうがつがお誕生日のお友達は手を挙げてください。はーい。さあ今手を挙げてくれたお友達はゆっくりその場に立ってください。立てましたか？そしたらそのままステージの前に集合。あ、ゆっくりで大丈夫ですよ。
มีออกไปเลย
今月じゅうがつ生まれのお友達はどんどん前に出てきてくださいね。もうバースデーカードをさんにんにお友達、もうゆっくりで大丈夫ですわよ。前に出てきてくださあ元気にもう一度。さんはい。周りの皆さんも大きな歌声ありがとうございました。皆さんにも大きな拍手。さあ続いてはダンスでジャンプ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 。皆様お上手でございますわ。ここまではもう一度繰り返してみましょうね。さあ皆さん両手を出していきますわよ。さんはい。開いてポン、開いてポン、開いてポン。次は手をキラキラ、反対にもキラキラ。手を前に出してトントン前ギュッ、手を前に出して前トントン前ギュッ、ジャンプ。今度は手拍子から開いてポン、開いてポン、手をキラキラ。反対にも手を前に出して前トントン前ギュッギュッジャンプ。じゅうがつ生まれの皆様、最初にくるっと回って、次は手をくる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 ジャンプ。手拍子。元気いっぱい叩けるかしら。トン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 。まちゃめちゃ元気いっぱいだわ。みんなもご一緒に。そう、その調子。さあ次は行進ですよ。もう一周。さあ今度は反対回り。もう一度ぐるーっと回ったらジャンプの準備。ちっちゃくなって、せーの、ジャンプ。キラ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 前。楽しんでいってください。大きな声で教えてください。いろはちゃん、ここにいるいろはちゃん、今日がお誕生日です。大きな拍手。
超可愛くない？何あれ。
こんにちは。女の子に大人気。一緒にお写真撮る？撮る？明るいとこ行きましょう。
はい、おいじゃあいいの？一緒に撮るよ。じゃあ、はい、 one, two, three。
大丈夫かしら。今日素敵なお誕生日過ごしてください。イエーイ、ハッピーバースデーおめでとうございます。
さあさあさあ、あら、ハッピーバースデー。お名前を教えてください。
ออมี่ทำอะไรครับ หันมาอีกทีหนึ่งลูก หมุนอะไรอะครับ ออมปลั๊กเสียบแล้ว